ที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้ในส่วนของสำนักทรัพย์สินเนี่ยมีพื้นที่หลายทำเลเลยนะคะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมกัน
ครับ
สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าไร่นะคะจะไปตรวจสอบกันค่ะว่าศักยภาพในการพัฒนาในเชิงธุรกิจอนาคตจะเป็นยังไงนะคะเช้าวันนี้ค่ะจะไปพูดคุยกับทางคุณสุรเชษฐ์กองชีพค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะคะจากทางฝั่งของ
ครับ
Colliers International ประเทศไทยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภวรรณครับ
ค่ะคุณสุรเชษฐ์คะประเมินเรื่องของมูลค่าสินทรัพย์ของทางสำนักทรัพย์สินนะคะถ้าเทียบกับทางศักยภาพในการพัฒนาในเชิงธุรกิจในอนาคตนี่เป็นยังไงคะ
ผมถ้าอย่างอย่างที่เมื่อกี้เราได้ดูไปนะครับสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยมีที่ดินอยู่ในทั่วประเทศประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ไร่นะครับอยู่ในกรุงเทพเนี่ยประมาณ
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตรงนั้นนะครับก็คือประมาณเกือบ สามพัน ไร่
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าเยอะมากนะครับถ้าคิดเป็นมูลค่าเนี่ยจะตีค่อนข้างลำบากเพราะว่ากระจัดกระจายแต่ถ้าเกิดเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยแปลงหนึ่งก็สัก
อืม
สามแสนถึงห้าแสนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นล้านบาทนะครับถ้าเป็นมูลค่าที่ดิน
อ๋อ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็น
ค่ะ
location ที่ดีๆนะครับอยู่ใจกลางเมืองอยู่เยาวราชอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยราคาที่ดินหรือว่าศักยภาพการพัฒนาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะค่ะที่ผ่านมาราคาในส่วนของที่ดินในส่วนของสำนักทรัพย์สินเนี่ยมีการขยับขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วคะคุณสุรเชษฐ์คะ
ครับผมราคาที่ดินในกรุงเทพมหานครนะครับปรับขึ้นทุกปี
อืม
นะครับโดยเฉพาะที่ดินในเขตใจกลางเมืองนะครับปรับขึ้นเนี่ยเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นถ้าเป็นที่ดินที่อยู่ในตามแนวรถไฟฟ้านะครับถ้าเกิดแล้วก็ที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ตามแนวรถไฟฟ้าเช่นกันนะครับแล้วก็รวมทั้ง
ค่ะ
ตามแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายอย่างเช่นแถวเยาวราชอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นราคาที่ดินเนี่ยมันปรับขึ้นตลอดอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเฉลี่ยนี่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะคะ
ครับผม
ค่ะถ้าไปดูในเรื่องของพื้นที่ที่เปิดประมูลไปก่อนหน้านี้ยังคงมองเห็นศักยภาพพื้นที่ไหนที่น่าสนใจหรือว่าเรียกทำเลว่าเป็นทำเลทองอีกไหมคะคุณสุรเชษฐ์คะ
ครับผมต่อ อีกสองแปลงที่น่าสนใจของสำนักงานทรัพย์สินก็คือ
ค่ะ
แปลงด้านหลังโรงเรียนมาแตเดอีนะครับประมาณห้าไร่
อืม
นะครับที่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าชิดลมนะครับซึ่งสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยเขามีแผนที่จะพัฒนาเป็นคอนโดไว้เช่าในระยะยาวซึ่งอาจจะอาจจะพัฒนาเองเหมือนกับโครงการหลังสวนวิลเลจนะครับแล้วก็ที่ดินตรงสี่แยกราชเทวีสองไร่กว่าๆนะครับที่อาจจะต้องเปิดอาจจะเปิดประมูลให้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
developer ทั่วไปที่ที่สนใจเนี่ยเข้ามาประมูลร่วมกัน นะครับแล้วก็อีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจอีกอ่าก็คือตอนนี้อยู่หลัง ทางวัดพญาไกรนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณสามร้อยไร่ตรงนั้นคือเป็นแปลงใหญ่แล้วก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะในเขตกรุงเทพมหานครด้วยซึ่งถ้าเปิดประมูลเนี่ยก็น่าจะได้ราคาที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีการประเมินมูลค่าเบื้องต้นไหมคะว่าจะได้เห็นในส่วนของมูลค่านี่เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่สำหรับทำเลที่ทางคุณสุรเชษฐ์อธิบายให้ฟังเมื่อกี้คะ
ตอนนี้ยังไม่มีการประเมินมั้งครับแต่ว่าน่าจะได้ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็เท่ากันละอันเนี่ย อยู่ใน location ที่ดีหมดเลยครับ
อืมค่ะ ล่าสุดนะคะเราเห็นในส่วนของสำนักทรัพย์สินเองก็หันมาพัฒนาที่ดินพื้นที่ของตนเองด้วยนะคะ ก็เป็นการพัฒนาพื้นที่ผ่านทางบริษัทสยามสินธรซึ่งทางสำนักทรัพย์สินเนี่ยถือหุ้นเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ developer ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยังไงบ้างกับการเข้าไปพัฒนาตนเองของทางสำนักทรัพย์สินบ้างคะ
เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องของที่ดินของสำนักทรัพย์สินนะครับที่ไม่สามารถขายออกไปได้นะครับต้องเป็นการปล่อยเช่าในระยะยาวเท่านั้นนะครับดังนั้นโครงการที่พัฒนาบนที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยจึงเป็นขายแบบเป็นการขายสัญญาเช่าระยะยาวซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่แตกต่างจาก
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
developer ทั่วๆไปนะครับดังนั้นคาดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบต่อ
ค่ะ
developer เท่าไหร่แต่ว่าสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยมีข้อได้เปรียบตรงที่ มีที่ดินในครอบครองนะครับแล้วก็อย่างในทำเลที่ดีมีศักยภาพในการพัฒนาสูงและเป็นทำเลที่สามารถพัฒนาเป็นโครงการที่อยู่อาศัยที่มีราคาสูงได้ครับ
ค่ะค่ะแปลว่าจะกลายเป็นทำเลทองในอนาคตในหลายพื้นที่หลายทำเลเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณสุรชัยคะช่วยประเมินหน่อยค่ะว่าทิศทางอสังหาริมทรัพย์ในช่วงที่เหลือของปีนี้ทิศทางนี้จะเป็นยังไงคะดูว่าจะผายแววฟื้นตัวจากก่อนหน้านี้มากน้อยแค่ไหนฮะ
คือเริ่มฟื้นตัวมาตั้งแต่ช่วงมิถุนายน
อืม
นะครับดูถ้าดูจากภาวะสถิติต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า พูดถึงภาพรวมเนี่ยขอพูดตลาดคอนโดมิเนียมก่อนแล้วกันเพราะว่าคนให้ความสนใจเยอะนะครับแปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีโครงการเปิดขายใหม่ในกรุงเทพเนี่ยเฉพาะในกรุงเทพนะครับประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ยูนิตนะครับน้อยกว่าปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยในช่วงเดียวกันเนี่ยประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเนื่องจากว่าผลกระทบทางการเมืองอย่างที่เรารู้กันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าคอนโดมิเนียมส่วนใหญ่ที่เปิดขายในช่วงปีนี้เนี่ยจะเปิดขายหลังจากเดือนมิถุนายน นะครับก็คือเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดขายหลังเดือนมิถุนายน นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าหลังรับหลังหลังการรัฐประหารเนี่ย
ค่ะ
ตลาดคอนโดมิเนียมกลับมาฟื้นตัวเริ่มมีความคึกคักมากขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
ยังมีอีกประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ยูนิตที่มีแผนจะเปิดขายในช่วง
อืม
เดือนนี้กับอีกสามเดือนข้างหน้าครับ
ค่ะ ค่ะแปลว่าตลาดเริ่มที่จะฟื้นตัวนะคะถ้าเป็นในส่วนของโครงการแนวราบล่ะคะเป็นยังไงคะ
โครงการในรอบก็คือยังมีมีโครงการเปิดใหม่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในช่วง
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมานะครับตลาดที่อยู่อาศัยเริ่มกลับมาแต่ว่าจะยังไม่คึกคักเหมือนกับช่วงปีสองปีก่อนหน้านี้ครับ
อืม ค่ะเทรนด์ปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะได้เห็นการฟื้นตัวของอสังหาริมทรัพย์ที่คึกคักมากขึ้นกลับมาเป็นปกติหรือเปล่าคะ
ผมคาดคือคาดว่าน่าจะคือกลับมาคึกคักจนเป็นปกติมากกว่าปีนี้ นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ คึกคักอย่างเมื่อสองสามปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าน่าจะสูงกว่าปีนี้ครับ
อืมค่ะได้ค่ะเช้าวันนี้ขอบพระคุณคุณสุรเชษฐ์นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ